Should pay for happiness, like I did. We're going looting.
เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Hero of Newerth ฮะ เป็นเกม MOBA ยุคปี 2010 ก็วันนี้ก็รับหน้าที่เป็น Flint beastwood ครับ เล่นตำแหน่ง Mid Lane ครับผม ก็ line up ฝั่งผมนะครับ เป็นฝั่ง Legion ก็จะมี Flint beastwood Blacksmith Parasite Gladiator Devourer ฮะ ส่วนฝั่ง Hellborn ฮะนำทัพมาโดย Pebble Wislayer Blitz Clank Gauntlet ฮะ ก็ตอนนี้ก็pause เกมก็รอสักครู่ครับผม
กาเลียจัดให้ดูหน่อยนะ แบบคีไทยไฟเดียวอ่ะ
ไม่ยากเพื่อนจัดให้หนังทองสองชิ้นยังโหด
ไม่ผมเจอไอ้อะไรวะ ตอนนั้นนะผมเล่นทีมผมมันมีเพสเลนกับกาเดีย บาร์แตกไปแล้วนะสองบาร์เหลือบาร์บนเนี่ย แล้วแม่งมันออกมาฮะเพสเลนลดเกาะห้าแล้วกาเดียไปเคลียร์ตายห้าไอ้เหี้ยพลิกเกมชนะเฉย
ใครหยุดวะ
ถ้าฮีโร่มันแตกสามทางมันสู้ได้มันก็สู้ได้เพื่อนถ้ามันสู้ไม่ได้ก็แพ้
Let's get it on.
แต่ว่าตานี้เราก็น่าจะตึงหน่อยนะเราไม่มีตัวเปิดว่ะ ก็สู้ได้เพื่อน
ตัวล้วงไม่มีแบบเลยอะ
มันต้องเล่นตั้งรับอ่ะมันบุกเดินขึ้นไม่ได้มันต้องให้เดวนำจัดๆเลย
ไปวาน
ทำตดนะ
We're going looting.
วางหน้านี่มา
ระวัง
จะได้เห็น
วานไหนก็แม่มันต้องดึงคลิปเราดึงมาเล่นนะ นี่ไง มัน
มาเห็นวานพี่ละพี่วานนี่แหละ
Suckers.
ลืมออกของวะ
ระวัง
ไม่ทันละมันเข้ามาตีเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีของเลยขี้เกียจบวกกับมัน
Got a deal for me. I saw a smile. I hate smiles.
ออกเป๊ปไม่กลาง
เฮียมันใส่ต่อเหรอคนจิตใจ
Spirit. I didn't steal
รออะไร
I found it.
ตอนทันเลยทีเนี้ย
Suckers. Say hello to my two pals. Let's go.
เฮ้ย What the fuck?
ชอบตอนมากเลย
จะตาย
I saw a smile. I hate smiles.
ผมตายให้พี่ดึงเขาอ่ะ
รอ
เออมันน่าจะเข้าป่านะระวังนะ
ไม่ต้องสองก่อนเนี่ย
ตึงตึงตึง
มันน่าจะเดินเข้าป่า
สวนนะ
Holiday singing.
กดสวน
No turning back now.
Suckers.
ผมถอยรอด
I'm not taking away Hannes. People can buy it off me.
ทำอะไรไม่ได้ดูเวลไปก่อน
I didn't steal anything. I found it on a corpse.
แม่งเวลสองปุ๊บไล่ใส่เรายับเลยพี่
People should pay for happiness, like I did. Let's go.
ไอ้เหี้ยไอ้รุนปลอม
Let's break some holiday spirit.
เดินเข้าป่าเปล่าไม่ใช่
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
We're going looting.
ศัตรูหายไป
Drop the gifts. Who will get a bullet?
บิดไม่อยู่ตันได้ปะ
วิลเลจได้ปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
Stupid.
ไอ้เหี้ยสี่ตัว
Behold my wicked brilliance! <laughs>
ใครไม่ดึงคลิปให้มันวะ
We're going looting.
เกมเสียวว่ะเฮ้ย ว้าว ปิดแม่งมาเติมไอ้สัตว์
Got a deal for me.
ใส่มีวาด
เราสไลด์ไม่ไหวก็ต้อง
รอดึง
หวานมันเลยเพื่อนไม่หวานเล่นไม่ได้
Sucker.
น่าจะได้นะ
ดูนบนอีกแล
ต้องเอาลง้
วไอ้เหี้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
หรือไม่ก็รอหกก็ได้
ระวัง
Let's break some holiday spirit.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
มาบนมาเจ
ศัตรูหายไป
Got a deal for me. No holiday singing.
Trick or treat or murder.
Let's go. I saw a smile. I hate smiles.
โอ้โหดึงไม่โดน
จะ
โทษอ่ะ
A deal for me. Thank you for the gold.
ไม่ถึงไว้เฮีย
Steal anything. I found it on your corpse.
ก็ใส่ล่างเลยเพื่อน
มันอยู่ลึกก็ดิ มันไม่ได้ดันมา
เนี่ยมันจะเล่นแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย
Let's break some holiday spirit.
ทันเปล่าไม่ทัน
To my two pals.
ระวัง
วอร์ดคลิปตรงเฮียเนี่ยโอ้โหแล้วไม่
Got a deal for me.
เป็นยินเลยกับผมเลย
ศัตรูหายไป
I saw a smile. I hate smiles.
มา ไม่ไหวแล้วสามตัว
รอในป้อมกันนะมันเข้าป่านะระวัง
เนี่ยเดโวมาเดโวมา
Suckers.
มานาวไม่มีเว้ย ปล่อยตัวได้อย่างเดียว ช่วยเพื่อนหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Drop the gifts or get a bullet. Thank you for the gold.
ตีด้วยเพื่อนแตกแตก
เชี่ยนี่มันเสือกมา
I'm not taking away harmless. People can buy it off me anytime. Say hello to my two pals.
ศัตรูหายไป
Let's break some holiday spirit. I didn't steal anything.
มันวอร์ดอีกไอ้เหี้ยล่างวิสเล
โอ้โหย
ต้น
Got a deal for me.
เยอะเยอะ
มันยกก่อน
Ting.
มีล็อกขาใช่ไหม
เป็นนอนทางนี้เลยก็ได้
มียก ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยล็อกขาเลยนะคิวล็อกไปเลย
Got a deal for me.
รอ
One of your structures is under attack.
ไปพูด
Let's go. Say hello to my two
Trick or treat or murder.
Looting. You are mine. That ability is
ลองดู
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูช่วยไม่ได้
ตึงชิบหายเลย เชี่ย ทุกคนแม่งเล่นเก่งมาก
ด้านบน
Got a deal for me.
มันต้องมีคนวัดกันบนเป๊ปวัดไม่นอนบน
I saw a smile. I hate smiles. Suckers. Say hello to my two pals.
ไอ้เหี้ยเยอะว่ะ
You are.
อ้าวสวยดิ
โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย
Drop the gifts. Get a bullet.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่มีพีเคแล้ว
Suckers.
เนี่ยรอเดวก
No holiday singing.
โอ้พวกเคเคเข้าเลยเรโวตาย
ผมมีการแล้วก็บีเค
เยอะว่ะไม่น่าไหว
Get a bullet.
ตายหมดอย่างนี้
ไอ้เหี้ยใครมาบนวะ
Holiday spirit.
โอ้ยเย็ดแม่โอ้
อยู่บนหมดเลย
เว้ยเอ้ยเอา
เป็นโดนแล้วผู้สวนแล้ว
We're going.
เป็นช่วยเพื่อนผมเอามิส
มันอยู่ฟินมันรองเท้าไอ้เนี่ยเยอะ เออสวย
ตันได้ตันได้
บนบนบน
ตอบวะไม่ทันปะ
ต่อได้
ทันไหม
ได้ไหมได้ไหมเข้าได้ไหม
ได้ดิ
ไม่ทันแล้วมึงกลับเลย
We're going looting. That ability is not ready. Say hello to my two pals.
รอซอนฟินนี่แหละเฮียมันจะได้กลางว่ะ5 วิ
วางไว้
That ability is
พูดได้
Thank you for the gold. Suckers.
วิ่งเปิดเลยเพื่อน
เอาวันที่ผมมีวิ่งอยู่
One of your structures is under attack. Have destroyed a Hellborn tower. Massacre!
อุสเลพี่เอาไหม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่อะ ไม่ทัน
Let's go.
ถอย
แกงดีว่ะมีหวานไงน้องลองไป
ไอ้เหี้ย
Sucker.
Stay dead, you
ได้บนแล้วอยู่ล่าง
เราเริ่มเดินได้แล้วเดิน
Get a bullet. What for me?
Serial killer.
ฟินป้อมยิงฟินป้อมยิง
Let's go.
Got a deal for me.
ต่อได้ป่ะเพื่อน
มึงดูเลือดกูดิ
ฟินมีเลือดปะ มีตีปะ
เลือดดูเลือดแต่ละคนดิ
That ability is not ready. We're going looting.
ไอโวแม่งเก่งไอ้เหี้ยยอมรับเลย เหมือนสมัครไอดีมาใหม่ด้วยเหี้ย
Suckers. Got a deal for me.
หมดกลาง
เออดึงผม พี่จริงมีบิงก็
ส่วนไหมมี
ไอเชี่ย
ผมไม่มีดึง
รอดึงอีกรอบนึง ตายอยู่
สัตว์ บ้า
สวนพี่สวนดิ
โคนดีที่บ่าย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
People should pay.
เปิดมารอซ้อน
Like I did.
ไม่กัดอ่ะ อ๋อ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย โทษ
ผมรอก็บอกรออยู่อ่ะ
We're going
ได้อยู่เพื่อนซ้อน
โอ้โหเช็ดแม่
ไปสามแล้วเหรอไป
โคตรเถื่อน
Let's break
มัวมัวตัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
I didn't steal
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Corpse.
ล่างก็ใกล้แตกแล้วนะ เหลืออีกประมาณ20%ก็แตกแล้ว
มาเอาล่างเหรอ
We're going looting.
เรามีคน รอซ้อนอยู่เพื่อน
Let's go.
กูรอม็อกอะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยลงไปอ่ะ
Double tap.
มันเล่นกันอยู่สองคนนี่ไม่รู้อะ
Say hello to my two pals.
Easy ไปเกมนี้ต้อง easy แล้วล่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่ก็ตามได้
อย่าเลยเพื่อนฟิน
Steal anything.
ผมมีรถเกาะป้อมอยู่
ตีอยู่รับป้อมไม่อยู่
มันไม่มีใครว้ามาเล่นไปเลยเพื่อนป้อมได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่อะไรวะเนี่ย
Serial killer.
เชื่อ
พี่อะไรวะเนี่ย
A Hellborn barracks has been destroyed. Is under attack. A Hellborn barracks has been destroyed.
ขอคลิปหน่อยดิกูจะได้หาเรา
รีเจนอ่ะเอาเยี่ยวับกันหมดเลย
กูขอ
เออฮัลโหล
Regeneration.
นิ่มจัดเลยเกมเนี่ยเซฟมันเล่นไม่เป็นอ่ะพี่ว่า
กูนึกว่ามันจะบิงมาตันกูประสาทหลบอย่างดี ว่าวทุกอย่างหมายถึงกูด้วย
Let's break some holiday spirit.
โอ้ไม่ดีโอ้โหเนี่ยคนเด็กมาจีบกูเลย
Stay dead, you fool.
Massacre.
Double tap.
シリアルシンガーダブルタップ。
เอากูจังเลยไอ้เหี้ย
Genocide. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูม็อกเผาให้อ่ะเข้าไม่ได้หรอก
กวนตีนจัด
เออมันเข้าได้อ่ะเพื่อน
โอ้โหเหี้ยโคตรเก่งพวกมึง เย็ดแม่จุกล็อกขาด้วย เย็ดแม่แล้วกลับมาจุกอีกโอ้โหเย็ดเข้
Massacre!
แม่งคอนไร้สัตว์
Stay dead, you fool.
มีบิงเอาพี่บิงเอา
ไม่มี เพื่อนมีจ้ะ
โอ้โหเฮียเรียบร้อย
Has been
กูหน้า
ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
มึงจะไม่ยอมจริงๆใช่ไหมเนี่ยกูจะถ่ายแม่งให้หมดอ่ะ
We're going looting. Say hello to my two pals.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ยไม่คุยรอบนี้
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
People can buy it off me.
มันจะวิ่งมาโคเด็กไอ้เหี้ยนะ
มันคนเด็กกูไปแล้ว
Holiday singing.
ไม่ตายใช่ปะ
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
หมูตุ๋นเลยว่ะเกมเนี้ย
โคตรชิลไอ้เหี้ย
Drop the gifts or get a bullet. We're going looting.
เอววะเออมันเก่งเก่งจริงเฮียมันดึงแม่นจัด
Victory!
โอ้
Legion wins!
โหแรงสูง